สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มานำเสนอ ชุดอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือช่างสว่านหินเจียนะครับ ในราคาถูกนะครับ ที่สั่งซื้อมาจากทาง ออนไลน์นะครับ เนื่องจากว่าทาง แอดหรือเจ้าของช่องเนี่ยนะครับ ก็ พอจะมีทักษะทางงานช่างบ้างนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือช่างอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ไปดูได้หลายที่จากห้างนะครับ ที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างหลายๆที่ก็ได้ซื้อมาหลายๆประเภทนะครับ เครื่องมือช่าง แต่ทีนี้ก็อยากจะลองซื้อทางออนไลน์มาใช้ดูบ้างนะครับ เนื่องจาก ประเด็นสำคัญเลย นะครับ ราคาถูกนะครับ ผมก็เลย ซื้อมา 1 ชุดนะครับ เพราะว่าจะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยเฉพาะ ในงานที่ เป็นของผู้ชายนะครับ งานช่างนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเองนะครับ ที่เป็นทักษะทางช่างอยู่ในบ้านนะครับ เราก็มาชมกันเลยว่า ของที่ซื้อมาจาก ทางออนไลน์ในราคา 1,000 บาทเนี่ย ดีหรือไม่ดีนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์นะครับ สว่านและหินเจียนะครับ หรืออุปกรณ์ช่างนะครับสำหรับผู้ชายหรือสุภาพบุรุษหรือ นะครับ ช่างทั้งหลายนะครับเผื่อ ท่านใดสนใจนะครับ ก็อาจจะดูไว้เป็นข้อมูลหรืออาจจะอยากจะซื้อมาลองใช้งานเหมือนผมบ้างนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเกินยาวหน่อยนะครับ ผมแกะด้านหลังเหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าด้านหน้าขออนุญาตความเป็นส่วนตัวนะครับ ด้วยราคารวมค่าขนส่งนะครับ ไม่ถึง 1,000 บาท แต่ก็เกือบ 1,000 นะครับ 900 กว่าบาท โดยประมาณ นะครับ ผมตัดสินใจแล้วแหละ ว่า เดี๋ยวซื้อ ชุดนี้เลยนะครับ หลังจากที่ไปดูรีวิวแล้วก็ดู นะครับ หลายๆร้าน นะครับน่าจะเป็นของ ผลิตภัณฑ์จากนะครับ ENZO นะครับ เพราะว่าผมไปดูสว่านหลายๆยี่ห้อนะครับ ก็ยังมีราคาสูงอยู่นะครับ ตัวหนึ่งก็ 2,000 3,000 ขึ้นนะครับสำหรับสว่านที่เป็นยี่ห้อดังๆนะครับ เป็นแบรนด์ดังๆที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับสำหรับเครื่องมือช่าง ก็จะมีราคาสูงนะครับ ผมก็เลยลองซื้อชุดนี้ ที่มีราคาถูก มา ใช้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าจะไปซื้อของมือสอง นะครับ สว่านตัวหนึ่ง ก็ตกประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ เพราะว่ามีน้องในที่ทำงานนะครับ ก็ได้สั่งมาใช้นะครับ เป็นสว่านมือสอง แต่ผมสั่งมาทั้งชุดเลยนะครับ 1,000 บาท เราก็มาดูว่า ข้างใน นะครับ จะ คุ้มค่านะครับ คุ้มราคาไหม ในราคา 1,000 บาทนะครับ ก็ จะให้ดูยี่ห้อก่อนเป็นของ ENZO นะครับ เป็นของบริษัท ที่ เป็นร้าน นะครับสำนักงานของคนไทยนะครับ แต่ว่า ไอตัวสินค้า ENZO เนี่ยผมยังไม่รู้รายละเอียดนะครับ ว่าเป็นแบรนด์ของ บริษัทไหน นะครับ แล้วก็มีของแถมอะไรบ้าง แล้วก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับ ผู้ชายนะครับ ส่วนใหญ่ทักษะช่างนี่จะขาดไม่ได้แล้วนะครับ เกือบละร้อย ร้อยทั้งร้อยนะครับ เพราะว่าตอนอยู่คนเดียว ก็ทักษะช่างเราก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเรามีครอบครัวนะครับ ต่อเติมบ้าน หรือว่าทำงานช่างเล็กน้อยๆนะครับ เราก็ต้องทำเอง นะครับ จะรอแต่จ้างช่างมืออาชีพมาทำก็คงจะ ไม่ไหวนะครับ อ้าว นะครับ มีเครื่องมือช่าง นะครับ ผมปรับมุมกล้องก่อน เพราะว่าผมถ่ายทำคนเดียวนะครับ ผมชอบทำอะไรคนเดียว เน้นย้ำนะครับ หลายๆ ท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิป แล้วก็จะชอบคอมเมนต์ว่าราคาเท่าไหร่ ผมสนใจนะครับ บางคนจะกดดูคลิปแป๊บๆนะครับ ย้ำกันเลยก็คือนะครับ ทั้งเซตเนี่ย นะครับ ราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ผมซื้อ นะครับ ก็ประมาณ ตีไปประมาณ 800 นะครับ บาทค่าขนส่ง 130 นะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณนี้ไม่ถึงพันนะครับ เซตนี้ไม่ถึงพัน นะครับ ส่วนใช้ดีไม่ดีนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์เยอะ มีคนถามเยอะ นะครับ มีคนสนใจเยอะ แล้วคอมเมนต์ไว้ ผมก็จะอาจจะรีวิวต่อนะครับ การทำงานให้ชมนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์นะครับ ก็ คงจะไม่ทำคลิปต่อนะครับ ก็คงเป็นคลิปอย่างอื่นต่อไป 1,000 บาทได้อะไรบ้าง 3 แผ่นละ นะครับของ ENZO ผมรู้สึกว่า เห็นผ่านหน้าผ่านตาอยู่นะ ยี่ห้อเนี้ยแต่เห็นที่ไหนผมจำไม่ได้ขออภัยจริงๆนะครับ ส่วนจะใช้ดีไม่ดียังไงนะครับสำหรับแผ่นหินเจียหินตัดเนี่ย ถ้ามีคนสนใจเยอะในคลิปนี้ผมก็จะรีวิวให้ชมอีกนะครับ ถ้าไม่มีคนสนใจก็ไม่เป็นไร ของแถมมีเยอะแต่ว่า ก็มีตำหนินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เราก็ต้องระวัง นะครับ ระวัง นะครับ ของก็จะมีตำหนิอยู่ นะครับ แต่ถามว่า ผมรีวิวทุกคลิปนะครับ แทบจะทุกคลิปส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาด ถ้ามีตำหนิเนี่ย คือพูดง่ายๆผมทำใจยอมรับนะครับ ผมทำใจยอมรับนั่นแหละ นะครับ เพราะว่าถ้าจะไปซื้อสว่านตัวหนึ่งเนี่ย ปกติก็ 3,000 แล้วนะครับสำหรับยี่ห้อดังๆนะครับ อันนี้เราซื้อมาทั้งเซ็ตนะครับแค่ไม่ถึงพันเนี่ย คือเราก็ต้องยอมรับนะครับแล้วคุณภาพเขาก็ใช้ได้ เขาใช้ได้ดีเลยแหละนะครับก็คุ้มนะครับเครื่องมือช่างที่ผมซื้อมาถูกๆที่ผมไม่ได้รีวิวเยอะนะครับซื้อจากห้าง ที่ขายวัสดุบ้างแล้วก็ซื้อจากที่อื่นบ้างนะครับก็ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดี แต่ว่าข้อเสียเขาความทนทานก็อาจจะน้อยกว่าของที่เป็นแท้เป็นแบรนด์ยี่ห้อดังๆหน่อย นะครับ นี่ก็ หลักความปลอดภัยนะครับใส่หน้ากากใส่อะไรนะครับเครื่องมือช่างเขาบอกทั่วไปอันนี้3แผ่นนะครับ นี่3แผ่น นี่ใบ อันนี้อีกนะครับ แถมมา1ชิ้น นะครับ ใบปัด อ้าว ใบขัด นะครับใบตัดใบตัด นะครับใบตัด ใบขัด ใบปัด จะได้ไม่งงนะครับผมก็ยังงงเองเลยรีวิวเองงงเอง นี่นะครับ ใบตัด เขาแถมมาให้นะ ใบตัด ใบขัดนะครับแล้วก็มีใบปัด ใบปัด นะครับปัดฝุ่น นะครับ นี่คือใบขัด นะครับก็ใส่หัวตรงนี้ นะ ตอนนี้ก็เป็น ที่ครอบนะครับหินเจียนะครับกันจากอันตรายจากการใช้งานนะครับ ที่ครอบมันก็เป็นที่ ขันนะครับเปลี่ยนใบนะครับ เปลี่ยนใบ ก็การใช้งานนะครับเครื่องมือช่างนะครับถ้าใครที่ไม่มีทักษะทางช่างเลยเนี่ย ก็ต้อง safety first นะครับเหมือนฝรั่งเขาพูด ไว้ก่อนนะครับเพราะอันตรายจาก ที่เราจะ ประสบอุบัติเหตุทางเครื่องมือช่างเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับหากเรา ขาดความระมัดระวังนะครับและเราประมาทเผลอเลอนะครับผมเคยมีประสบการณ์นะครับ เครื่องหินเจียตัวใหญ่สมัยเรียนมัธยมนะครับ ใช้งานอยู่นะครับแล้วก็โดนแขนก็เป็นแผลเวอะหวะนะครับก็เป็นประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเครื่องมือช่างนะครับเราต้อง ใช้อย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยอย่างยิ่งนะครับโดยใครที่มีประสบการณ์จะรู้ดีนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะ นะครับไอ้เครื่องที่มันมีกำลังสูงๆนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะคุมยากนะครับถ้าเราเผลอ มันก็จะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ นี่คือหินเจียนะครับของ ENZO นะครับ ราคายกเซ็ต ตีไปตัวเลขกลมๆนะครับก็ไม่ถึงพันหรอกแต่ผมตีไปกลมๆ 1,000 บาทนะครับดีไม่ดียังไงเดี๋ยวผมก็จะลองใช้ดูนะครับ ก็จะลองใช้ดู นะครับ นี่ นอกจากใบแล้วก็นะครับมีตัวเครื่อง ก็ว่าจะไปลองตัดเหล็กที่ลงรถดูนะครับเหล็กเส้นเล็กๆที่มันโผล่ขึ้นมา นี่ก็เป็นอุปกรณ์ นะครับ ผมเรียกจำปาเนาะ นะครับเปลี่ยนดอกสว่านนะครับอันนี้ก็เป็นเปลี่ยนดอกสว่าน ก็ของแถมก็มาเยอะนะครับตามอุปกรณ์ช่างต่างด้ามจับด้ามยึดนะครับ ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับด้ามยึด ด้ามจับ เซ็ตราคาตีตัวเลขกลมๆ 1,000 บาท อ้าวให้อะไรมาบ้าง อ้าวหัวขัด สว่านแต่ละเบอร์นะครับไม่ต้องถามผมนะเบอร์ไหนบ้างเพราะผม นะครับจำไม่ได้ แล้วก็ดอก นะครับ แต่ละชนิดอย่างนี้ก็ดอก อย่างนี้ดอกกระแทกนะครับไว้เจาะ พื้นปูนนะครับพื้นซีเมนต์ นี่นะ ก็ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ไอตัวดอกเขาเนี่ยเขาผลิตมาจากแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรคุณภาพเป็นยังไงนะครับเอาไว้ถ้าเกิดสนใจผมก็จะ อาจจะรีวิวให้ชมนะครับเวลาเจาะ เหล็กบางเจาะ วัสดุเจาะโลหะเป็นยังไงนะครับเจาะพื้นปูนเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าของแถมเยอะผมก็ไม่แน่ใจว่า ทางร้านนะครับ ของแถมมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น คุณภาพก็น่าจะ ใช้ได้เลยแหละนะครับด้วยราคาที่ย่อมเยา นะครับเยอะเยอะมาก นะครับ หัวแต่ละหัวนะครับ ผมก็สงสัยอยู่นะเซ็ตขนาดนี้ราคา 1,000 บาทเนี่ย ถ้าพอใช้งานได้ถือว่าคุ้มนะเพราะว่า ของแถมเยอะมาก นะครับเยอะจริงๆดูหัวดูดอกดูใบแต่ละดอกนะครับ ดอกสว่านในท้องตลาดดอกหนึ่งก็เราไปซื้อตาม ร้านอุปกรณ์ช่างก็ แล้วแต่ยี่ห้อก็น่าจะนี่ตังอยู่นะครับ จะหลายตังอยู่ เดี๋ยวรอกล้องซูม สรุปแล้วก็นะครับของแถมก็เยอะ เยอะนะครับแต่ลองใช้งานนี่ผมต้องไปลองดูนะครับ ก็เยอะเลยทีเดียวอยู่ใกล้กล้องมากมันไม่ค่อยชัดนะครับไม่ได้ใช้ มือถือ iPhone ถ่ายคุณภาพอาจจะของภาพอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่หรืออาจจะดีนั่นแหละนะครับแต่ไม่ถึงขั้น iPhone นะครับ ดอกแล้วก็มาเป็นตัวสว่าน นะครับ ก็ยี่ห้อ ENZO นี่ นะครับ ก็ โดยรวมแล้ว นะครับบึกบึนแข็งแรงตามสไตล์สว่าน นะครับคิดว่าการใช้งานคงจะ ยอดเยี่ยม นะครับยอดเยี่ยม มีหลายท่านหลายคน อาจจะสงสัยว่าไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยเคยลองใช้บ้างไหม คิดว่ามันจะ ใช้ได้ไหมหรือดีไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูสว่านนะ ว่าโอเคไหม ส่วนกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กล่องไม่มีอะไรแล้ว นะครับส่วนไอ ตัวนี้เขาจะไม่ใส่ ดอกสว่านนะครับใส่อุปกรณ์ต่างๆ ครับก็เหน็บได้นะครับ สำหรับยี่ห้อ ENZO นะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบสว่านให้ดูนะครับ ว่าติดหรือไม่ติด นะครับถ้ามีคนสนใจก็จะรีวิวเพิ่มเติมนะครับถ้าไม่มีก็ คงจะ รีวิวแค่นี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ปาไป15 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมแกะสายแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับ เครื่องมือช่างนะครับเซตเครื่องมือช่าง ที่ซื้อมาใช้เองนะครับ อันไหนที่ผมรีวิวให้ชมนะครับผมไม่ได้ นะครับซื้อมารีวิวหรอกจริงๆแล้วซื้อมาใช้เองนะครับก็แกะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก็แค่นั้นเอง นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ด้วยนะครับแล้วก็เผื่อใครสนใจนะครับ เสียบแล้ว โอเคนะครับ แม่ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ของราคา 1,000 บาทยกเซต จะแปลนเทคโนโลยี ก็ ของญี่ปุ่น ผมก็ไว้ใจนะครับนะถ้าว่ามาจากของจากญี่ปุ่นนะ โอเคสว่านติดเรียบร้อย ใช้ดีเลยทีเดียวเครื่องมือช่าง ลองดูหินเจียสิ ไม่มีใบ นี่ก็คือ หินเจียเอนโซ เดี๋ยวขอ แกะสายก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าสายเขาม้วนมาดีเหลือเกิน นะครับ แหมเปิดสวิตช์ไว้ก็ไม่บอกเรานะครับ เครื่องแรงทีเดียวมือสั่นเลย สรุปแล้วโอเคนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ที่รู้ๆติดแน่หมุนแน่แล้วก็ใช้ดีแน่นอน พิสูจน์ได้ โอเคนะครับ เมื่อกี้แหมดีนะไม่มีใบ นะครับ เพราะว่าสวิตช์เปิดไว้ถึงบอกว่าเครื่องมือช่างนะครับ ถ้าใครที่ทักษะชำนาญน้อยนะครับ แล้วก็ประมาท อุบัติเหตุเรื่องอันตรายที่เกิดจาก ที่เราใช้งานนี่นะครับ ก็จะมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องระมัดระวังแล้วก็ใส่ถุงมือใส่แว่นตานะครับ ใส่ เครื่องป้องกัน ให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดมาครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสที่เราจะนะครับ บาดเจ็บ นะครับ เยอะนะครับสำหรับเครื่องมือช่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมก็รีวิวไปเรื่อยนะครับ ไม่มีจุดหมายนะครับทำอะไรใช้อะไรนะครับ ก็รีวิวอันนั้นนะครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ สรุปแล้ว 1,000 บาทใช้ดีแน่นอนนะครับ เปิดให้ดูแล้ว 2 เครื่องเครื่องติด ถ้าเครื่องติด 2 เครื่องก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ส่วนดอก สว่านหรือใบเนี่ยแล้วก็หาซื้อได้เพิ่มเติมนะครับ คุ้มนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสำหรับเซตเครื่องมือช่าง 1,000 บาท ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ สวัสดีครับ